สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้ถั่วลูกไก่นะคะ ทอดก็ใช้น้ำมันเยอะหน่อย ใช้เวลาในการทอดนะคะ รอให้เขากรอบกลับด้านอีกด้านแล้วก็ทอดนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลย กรอบนอก นุ่มใน หอมอร่อย แป้งถั่วลูกไก่ก็พาหุรัตนะคะ ก็จะมีขายหรือว่าสั่งตาม Shopee Lazada ก็มีนะคะ ใช้ง่าย ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำเต้าหู้ถั่วลูกไก่กันค่ะ แล้วก็ใช้ผงถั่วลูกไก่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ผสมกับน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ในกระทะเราจะต้มน้ำ สองร้อยห้าสิบ กรัมจนเดือด จากนั้นเราก็เทน้ำถั่วลูกไก่ลงไปกวนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนอ่อน กวนไปเรื่อยๆค่ะ ก็ประมาณ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ กวนจนเขาหอมนะคะ ถ้ายังไม่สุกเขาก็จะเหม็นเขียวให้เราได้กลิ่นเลยนะคะ จากนั้นเทใส่ภาชนะ แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัว ก็สามารถหั่นเป็นชิ้นๆไปทอดได้เลย วันนี้เพิ่มอีกตัวก็คือเนื้อสัตว์จากพืชนะคะ โดยการใช้ถั่วลูกไก่ หนึ่งส่วนสาม ส่วน หนึ่งในสามส่วนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งกลูเตน หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ คลุกเคล้าแล้วก็ตีตีตีเขาเหมือนนวดไปในตัวนะคะ ก็จะได้ก้อนเนื้อแบบนี้ ก็จะคล้ายๆหมี่กลึงนะคะ แต่ว่าหมี่กลึงเขาก็จะเป็นแป้งกลูเตนอย่างเดียว แต่ตัวนี้เราจะมีใส่เนื้อถั่วลูกไก่ลงไป แล้วก็ขึ้นรูปเลยนะคะ เอาไปต้ม เมื่อต้มสุกแล้วเราก็มาแช่น้ำเย็นนะคะ เนื้อจากพืช เนื้อสัตว์จากพืชก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน อยู่ที่เราจะปรุงเป็นรสชาติไหนนะคะ เราจะทำอะไรเราก็ปรุงรสชาตินั้นเลย ก็ มาทอดกับกระทะอีกครั้งหนึ่ง เราจะใช้แก๊สเบิร์นนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้ชิ้นเนื้อ เรามาทำเบอร์เกอร์กันค่ะ ก็ ผักในตู้เย็นเลยนะคะ อะไรมีเราก็ละเลงใส่เข้าไป ก็จะได้เบอร์เกอร์ที่ น่าทานแล้วนะคะ ใหญ่สะใจมาก อิ่มแน่นอน หรือจะเป็น เมนู อาหารไทยๆของเรานะคะ ก็ ทำขึ้นมา รสชาติไม่แตกต่างกัน อร่อย นี่ กลิ่นมาเลยนะคะ คิดถึงข้าวเหนียวนุ่มๆ คงทานคู่กันอร่อยอร่อย ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ